เทศบาลตำบลทับมา ชวนเยาวชนและประชาชน รณรงค์ต้านความรุนแรงและค้ามนุษย์ มุ่งสร้างความตระหนัก ยุติความรุนแรงในทุกรูปแบบ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนอนุบาลทับมา ตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยอง นายสุทินแก้วประถม นายกเทศมนตรีตำบลทับมา เป็นประธานเปิดโครงการ ทับมาร่วมต้าน ห่างไกลความรุนแรงและค้ามนุษย์ มีเยาวชนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมโครงการ ภายในงานมีกิจกรรมการบรรยายในหัวข้อ การเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับสาเหตุและผลกระทบของความรุนแรง การเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ สร้างความตระหนักแก่ประชาชนในพื้นที่ และแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติจำนวน สาม กลุ่ม ประกอบด้วย กลุ่มที่ หนึ่ง
ทัศนคติและพฤติกรรมที่ไม่ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา
และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสันติ กลุ่มที่ สอง การมีส่วนร่วมในการป้องกันความรุนแรงในสถานศึกษาและชุมชน และกลุ่มที่ สาม การพัฒนาเครือข่ายเยาวชนต้นแบบที่เป็นผู้นำในการเผยแพร่แนวคิด สังคมปลอดความรุนแรงต่อไป เพราะความรุนแรงไม่ใช่เรื่องไกลตัว เริ่มต้นจากตัวเรา ครอบครัว และสังคมใกล้ตัว ร่วมกันสร้างโลกที่สวยงาม ปลอดภัย และอบอุ่นสำหรับทุกคน